แล้วก็ไปชนคนแล้วก็หนี
เป็นอย่างนี้เนี่ยพูดจา
และไอ้ตำรวจ ก็มาเรียกฉันที่คุณเป็นคนชนหนีและที่ไอ้ป้ายทะเบียนปลอมที่มันอยู่ตรงนั้น
เอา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 หลักฐานมาดูสิครับเอาหลักฐาน
ทำไมไม่จับ
พี่มีหลักฐานไหมคะ
มาดูซิ
รู้แล้วอย่ามุงอย่ามุงเขาอย่ามุงใจ
อ๋อ ป้ายทะเบียนปลอมแถวๆคุณนี่คุณไม่รู้กันเลยเหรอ
นั่นไง
ไอ้เขารู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
นี่ ดู
อะไร
นี่ไอ้รถที่ปลอม ไม่ต้องเอาไปดู นี่ใบของตำรวจที่เอาเข้ามาให้ นี่
ให้เราดูเอกสารได้ไหมคะ
ไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มันถูกชนแล้วหนี ไอ้กระดาษแผ่นนั้นน่ะ เทโยนทิ้งไปอ่ะเดี๋ยวไปดูสิ
โมโหโมโหเว้ยโมโหโมโห
นี่หมายเรียกตำรวจ คนทำถูกกฎหมายซวยชิบหาย ไม่คุยหาก่อน รู้ข้อมูลก็ไปแก้แต่ไม่ต้องไปคุยกับมันได้เหรอ ความจริงมันไม่ต้องมาก็ได้เว้ย มันวิ่งอยู่ทั่วประเทศไทยจับสิ ไม่ต้องมีเรื่องจับมันสิ
ควบคุมและป้องกันการนำเข้ารถและอะไหล่ที่ไม่ได้มาตรฐาน